เอาเรามาฟัง case study กัน
ครับ
ลูกเข้าวัดประมาณปีสามเก้า เมื่อสามเจ็ดลูกได้ขับรถผ่านหน้าวัดพระธรรมกาย เพื่อจะไปดูที่แถวนั้น เผอิญผ่านเห็นป้ายชื่อวัดเลยสนใจ
ครับ
แวะเข้าไปโดยไม่คิดอะไร แต่รู้ข่าวหล่อทองหลวงปู่ลูกจึงถอดทองในตัวออกหมดเพื่อร่วมหล่อด้วย
โอ้ สาธุ
จากนั้นลูกก็ ไม่มาวัดอีกเลย
ครับ
เพราะว่าถอดทองออกหมดเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วกัน
ครับ
จนกระทั่งมีกัลยาณมิตรมาบอกบุญ
ครับ
เพื่อสร้างพระธรรมกายประจำตัว ลูกจึงทำไปทั้งหมดทันทีเลยสิบสามองค์
สาธุ
ทั้งทั้งที่ไม่มีปัจจัย
อ๋อ
แต่ว่ามีหัวใจ
ครับ
จึงเขียนเช็คสิบสามใบข้ามปี ลูกได้เข้าวัดอีกครั้งตอนมีศูนย์ปฏิบัติธรรมดิโอนสยาม
ครับ
และได้ร่วมบุญสร้างองค์พระทั้งภายในภายนอกและแกนกลาง ทั้งที่ทำเองและบอกบุญรวมทั้งสิ้นประมาณ สองร้อยกว่าองค์
สาธุ
และจากนั้นลูกก็ไม่เคยตกบุญทุกๆบุญเลย
โอ
ไม่ว่าจะเป็นประธานรองประธานกองของทุกๆบุญ
้ ครับ
ลูกมาวัดทุกวันอาทิตย์และทุกงานบุญใหญ่ ตลอดจนมาอยู่ธุดงค์ธรรมชัยช่วงปีสี่หนึ่ง
ครับ
เป็นกัลยาณมิตรให้พี่น้องเข้าวัดจนปัจจุบันครอบครัวน้องสาว ก็ได้มาเป็นครอบครัวธรรมกายเช่นเดียวกับครอบครัวของลูกหากวันอาทิตย์ไหนติดธุระจำเป็น ไม่ได้มาวัดจะรู้สึกว่าใช้ชีวิตในวันนั้นอย่างไม่คุ้มค่าและเสียดายเวลา นอกจากนี้ทั้งลูกและหลานก็มารับบุญช่วยงานวัดทุกวันอาทิตย์
ครับ
โดยลูกจะสอนเด็กๆว่า หากเราไม่สามารถทำบุญด้วยปัจจัยมากๆได้ ก็ใช้แรงกายแรงใจของเรามารับบุญแทน ลูกอยากจะกราบเรียนถามหลวงพ่อถึงคุณพ่ออาม่าและสามี ซึ่งทั้งสามท่านเสียชีวิตไปแล้วเมื่อสิบแปดปี
ครับ
คุณพ่อเป็นชาวจีนพ้นทะเลกำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่ยังเล็ก มีแต่พี่ชายและพี่สาว เป็นคนมีสติปัญญาดีมากจึงได้ไปเรียนวิชาการแพทย์กับญาติผู้หนึ่ง และรักษาคนไข้โดยไม่คิดเงิน
ครับ
จนเป็นที่นับถือของชาวบ้านในละแวกนั้น ครั้งหนึ่งรักษาคนไข้พลาดทำให้เสียชีวิต
โอ้
คุณพ่อจึงไม่รับรักษาใครอีกเลย
ครับ
เมื่อแต่งงานคุณแม่ก็ได้เดินทางมาตั้งรกรากในเมืองไทย มีความขยันขันแข็งและซื่อสัตย์มาก ดังเช่นเมื่อสามสิบปีก่อนคุณพ่อทำโอดีไว้กับธนาคาร สามหมื่น บาท วันหนึ่งได้นำเงินไปเข้าบัญชีหลักพันแต่พนักงานลงผิดเป็นหลักหมื่น
ครับ
จนสามารถล้างหนี้ได้เลย แต่คุณพ่ออุตส่าห์กลับไปธนาคารเพื่อแก้ไขให้ถูกต้อง
โอ
เห็นไห้มคนดีจะเป็นอย่างนี้
ครับ
แม้ว่าจะมีความขยันแค่ไหนก็ตามไอ้ตรงนี้ขีดเส้นใต้
ครับ
แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเท่าไหร่
โอ้
ขยัน
ครับ
เฉลียวฉลาดทุกอย่าง แต่ไม่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี่มันต้องมีอะไรเป็นเหตุ
ครับ
จึงมาเป็นผลอย่างนี้เห็นไหม
ครับ
เพราะเรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ยมันน่าศึกษาเห็นไหม
ครับ
มักจะถูกโกงจากลูกค้าและเพื่อนๆแล้วก็เป็นคนใจดีขี้เกรงใจจนคุณแม่ของลูกบ่นว่าวาสนาเราคงมีแค่นี้แหละ คือค้าขายมาสามสิบปี มีกำไรก็ได้แค่เลี้ยงลูกเจ็ดคนจนโต
อ๋อ
คุณพ่อเป็นคนไม่มีศรัทธาในศาสนา ฆ่าสัตว์ในช่วงเทศกาลเป็นบางครั้ง และมีวิธีกรรมบ้างเช่นเดียวกับผู้ชายจีนทั่วๆไปแต่ก็ไม่ห้ามที่ลูกๆใส่บาตรส่วนตัวท่านเองช่วยงานมูลนิธิการกุศลตลอดโดยไม่รับสิ่งตอบแทน มีครั้งหนึ่งคุณพ่อถูกเพื่อนชักชวนให้นอกใจคุณแม่
อืม
ไปติดผู้หญิงคนหนึ่งทำให้ครอบครัวมีปัญหา
ครับ
แต่ก็ท่านก็ไปวอร์มวอร์มอุ่นเครื่องช่วงสั้นเท่านั้นเอง เนื่องจากพื้นฐานใจท่านเป็นคนรักครอบครัวมาก
ครับ
หลังจากอุ่นเครื่องเสร็จก็กลับมาหาครอบครัวตามเดิม แล้วก็พบว่า รักที่สุดนั้นอยู่ที่บ้าน
นี่
อือหือ สุดยอดเลย เมื่อเดือนเมษายนสองห้าคุณพ่อป่วยด้วยโรคปอดจากการสูบบุหรี่จัด ไอออกมาเป็นเลือดสดๆต้องตัดเนื้อปอดทิ้งบางส่วน
โอ้
อาการหนักมากซูบผอมเหลือหนังหุ้มกระดูกต้องให้อาหารทางสายยาง และเจาะคอนอนโรงพยาบาลอยู่สองปี
อือหือ
พี่สาวคนโตจึงได้บนบานกับเทพองค์หนึ่งซึ่งเป็นที่นับถือชาวจังหวัดตาก ท่านเป็นทหารสมัยสุโขทัย ว่าขอให้คุณพ่อมีอายุอีกสี่ปี ให้ได้เห็นน้องเรียนจบและรับปริญญา
ครับ
ตอนนี้ฟังให้ดีนะ
ครับ
และได้สร้างพระเจดีย์จุฬามณีประดิษฐานไว้บนยอดเขาณวัดคีรีวงศ์จังหวัดนครสวรรค์
ครับ
ซึ่งเวลานั้นครอบครัวของลูกยังไม่รู้จักวัดพระธรรมกาย หลังจากนั้นอาการของท่านก็ดีขึ้นตามลำดับจนหายเป็นปกติอย่างอัศจรรย์
อ๋อ
ต่อมาอีกสี่ปีสิบสองวันคุณพ่อก็เสียชีวิตด้วยอายุหกสิบห้าปี ด้วยโรคที่ไม่น่าเสียชีวิตคือเป็นไข้หวัด
ครับ
เมื่อไปหาหมอกลับมาก็ทานยาและเข้านอน
ครับ
พี่สาวเฝ้าไข้จนตีสองจึงเผลอหลับ พอตีสามได้ยินเสียงดังตุบ
อ๋อ
คุณพ่อหล่นจากหล่นจากเตียง
โอ้โห
จึงอุ้มขึ้นนอน
ครับ
ท่านละเมอเหมือนพูดกับใครฟังไม่ได้สับ
ครับ
พอตอนเช้าเข้าไปปลุกไม่รู้สึกตัวแต่ยังมีเสียงเหมือนนอนกรนดังมาก
อ๋อ
จึงนำส่งโรงพยาบาลหมอบอกเส้นเลือดในสมองแตก
อ๋อ
ถ้าปล่อยไว้ก็จะเป็นเจ้าชายนิทรา
ครับ
พอคล้อยหลังพี่สาวหมอก็ดึงเครื่องช่วยหายใจออก ไม่แน่ใจว่าญาติหรือเพื่อนคุณพ่อขอให้หมอดึงออก ศพของคุณพ่ออยู่ในห้องดับจิตนาน ห้าหก ชั่วโมงตัวก็ยังอุ่นอยู่ พี่สาวยังเสียใจจนทุกวันนี้ว่า ถ้าไม่ยอมให้ฉีดฟอร์มาลินคุณพ่ออาจจะฟื้นขึ้นมาได้
ครับ
ตอนนี้ลูกๆกราบศพคุณพ่อหลังจากเสียชีวิตนานสิบชั่วโมง ยังเห็นหยาดน้ำตาท่านค่อยๆรินออกมาเหมือนสั่งลา
โอ้
หลังจากคุณพ่อเสียชีวิต สี่ห้า ปีได้มาเข้าฝันคุณแม่ ให้ไปดูแลพี่สาวของลูกที่เข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาล ทั้งๆที่ลูกทุกคนปิดเป็นความลับกับคุณแม่
โอ้
ก่อนหน้าที่คุณพ่อจะเสียชีวิตเพียงหกเดือนอาม่าเพิ่งเสียชีวิตด้วยวัยเก้าสิบเจ็ดปี
ครับ
ท่านเป็นคนใจเย็นใจดีและรักหลานๆมาก ก่อนท่านเสียชีวิตเริ่มจากหกล้มลุกเดินไม่ได้ต้องนอนอยู่ สองสาม ปี และเสียชีวิตในที่สุด
ครับ
ตามธรรมเนียมจีนถือเคล็ดว่าถ้าตระกูลใดมีคนเสียชีวิตสองคนในเวลาไล่เลี่ยกัน ให้ระวังจะมีคนที่สาม นับจากคุณพ่อเสียชีวิตได้แปดเดือนลูกก็ได้สูญเสียสามีไปด้วยโรคมะเร็งในไต ทั้งที่ปกติเขาเป็นคนขยันขันแข็งจิตใจดีมีเมตตาและขี้สงสาร เป็นคนกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่มาก เขาเป็นคนรักครอบครัวมากค่ะไม่เล่นการพนันไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่
โอ้
และยังเป็นนักกีฬาเทควันโดสายดำ ไม่มีแววว่าจะป่วยมาก่อน แต่ก่อนจะเสียชีวิตประมาณสองปีสามีต้องเข้าโรงพยาบาลเพื่อรักษาโรคนิ่วที่กรวยไต และต้องตัดไตออกข้างหนึ่งเนื่องจากเป็นมะเร็งที่ไต
โอ้
ในเวลาต่อมาจึงทราบว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
ครับ
และก็ได้จากไปในขณะที่ลูกของลูกสามคนอายุเพียงแปดขวบหกขวบและหนึ่งขวบครึ่งเท่านั้น
โอ้โห
คุณยายคุณพ่อและสามีไม่ก็ได้ทำบุญแต่ก็ไม่ได้ทำบาปอะไรมากนัก เมื่อตอนลูกให้กำเนิดบุตรคนเล็กแม่สามีพาไปดูหมอ หมอดูบอกว่าลูกคนนี้เกิดมานำธนูติดมาด้วย
อืม
เป็นดวงปิตุฆาตต้องยกให้เป็นลูกคนอื่น
ครับ
แต่ลูกก็ไม่ได้ทำตามเพราะเห็นว่าเป็นเรื่องไร้สาระ แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้บุตรคนเล็กฟังเพราะกลัวว่าจะไม่สบายใจ และพี่สาวก็เอาดวงของลูกไปดู หมอดูบอกว่าดวงลูกกินสามี
โอ้
ทำให้ไม่สบายใจมาตลอดและโทษตัวเองว่าดวงทำให้เขาอายุสั้น
ครับ
แหม
อ๋อ
ดวงเป็นยักษ์
ครับ
กินสามี
ครับ
เมื่อสามีตายไม่นานมีคนเห็นสามีของลูกเดินตามลูกตลอด
ครับ
พี่สาวไปดูหมอดู หมอดูก็บอกว่าสามีลูกอยู่กับลูกตลอด
โอ้
จะเป็นจริงไหมครับ
ครับ
แต่ตอนเขามีชีวิตอยู่ลูกอยู่ที่ไหนก็ต้องมีเขาอยู่ที่นั่น เขาไม่เคยให้ลูกคลาดสายตาเขาเลย
อืม
อยากทราบว่าอาม่าของลูกขณะนี้ไปอยู่ที่ไหน คุณพ่อของลูกมีบุพกรรมอะไรจึงค้าขายไม่ขึ้นทั้งๆที่ขยัน และเสียชีวิตแบบไม่รู้สึกตัว ขณะนี้คุณพ่อของลูกไปอยู่ที่ไหน สามีของลูกมีบุพกรรมอะไรจึงต้องอายุสั้นสามสิบห้าปี
ครับ
ขณะนี้ไปอยู่ที่ไหนและลูกๆของลูกทำกรรมอะไรร่วมกันจึงเกิดเป็นพี่น้องกันและกำพร้าตั้งแต่เด็ก ผู้ตายทั้งสามไม่รู้จักการอนุโมทนาบุญมาก่อนไม่ทราบว่าจะรับบุญที่ลูกส่งไปได้มากแค่ไหน และการทำบุญทองคำหล่อรูปหลวงปู่ มีอานิสงส์มากขนาดไหนลูกตั้งใจจะทำให้สุดกำลังค่ะ
ครับ
อันนี้ฝันนี่ฝันนะ
ครับฝันครับ
หลับฝันไปเป็นตุเป็นตะ ฟังเพลินๆอาม่าตายอายุเก้าสิบเจ็ดปี
ครับ
อาม่าไปเกิดเป็นภุมมเทวา สาว
ครับ
แล้วก็สวยกว่าเดิม
โอ้
ในหมู่ภุมมเทวาที่มีบ้านคล้ายคนจีนโบราณ
ครับ
เพราะก่อนตาย อาม่าเห็นคตินิมิตเป็นทุ่งหญ้ากว้าง แล้วก็มีหมู่บ้านคนจีนโบราณ
อ๋อ
เลยไปเกิดที่นั่น ตอนนี้เป็นภุมมเทวาอยู่ที่เมืองจีนจ้า
อ๋อ โอ้
ส่วนพ่อ ตายอายุหกสิบห้าปี พอตายใหม่ๆก็มีเจ้าหน้าที่มารับไปยมโลก มีกรรมฆ่าสัตว์สูบบุหรี่กินเหล้าเจ้าชู้บ้าง
ครับ
แต่มีจิตใจดีชอบช่วยเหลือสาธารณกุศล บุญที่สำคัญคือสร้างเจดีย์ที่ลูกๆทำให้
อ๋อ ครับ
ทำให้ต่ออายุมาได้สี่ปีเศษ
โอ้
บุญนี้ยังติดอยู่จึงทำให้พ้นจากยมโลก
ครับ
คือบุญที่สร้างเจดีย์ที่ลูกๆก็ทำอุทิศไปให้เนี่ย
ครับ
ทำให้ไม่ต้องไปใช้วิบากกรรมในยมโลก แล้วก็ต่ออายุมาได้สี่ปี
ครับ
เศษ บุญนี้ยังติดอยู่จึงทำให้พ้นจากยมโลก เมื่อเกิดเป็นภูมิเทวาแล้วก็เลยมาเข้าฝันคุณแม่จริงๆนั่นแหละ
โอ้
มาบอกเกี่ยวกับอาการป่วยของพี่สาวที่โรงพยาบาลด้วยความห่วงใย
ครับ
บุญสร้างพระเจดีย์ที่วัดนั้นน่ะ ต่ออายุมาได้อีกสี่ปีเศษ
ครับ
ไม่ใช่เกิดจากการบนบานเทพองค์ใดเลย
อ๋อ
เทพองค์นั้นช่วยไม่ได้หรอก
ครับ
บุญต่างหากที่ช่วยต่ออายุ
ครับ
เป็นกรรมปาณาติบาตในปัจจุบันที่ฆ่าสัตว์ไหว้เจ้า จึงทำให้เสียชีวิตแบบไม่รู้สึกตัว
ครับ
ที่ท่านค้าขายไม่ขึ้นทั้งๆที่ขยันแต่ไม่รวย เพราะสร้างทานบารมีมาน้อยจ้า
อ๋อ
ชาติในอดีตมีอาชีพเป็นพ่อค้า
ครับ
ก็ทำแบบที่ตัวโดนโกงในชาตินี้นั่นแหละ
อ๋อ
อีกทั้งตอนเป็นวัยรุ่นในอดีตก็ชอบขโมยเงินพ่อแม่ไปเที่ยวเล่น
ครับ
ส่วนสามี เสียชีวิตเมื่ออายุแค่สามสิบห้าปีก็เพราะ กรรมในอดีต เคยเกิดเป็นลูกชายคนโต เมื่อพ่อตัวซึ่งเป็นเศรษฐีตาย
ครับ
ก็ฮุบสมบัติไม่ยอมแบ่งให้น้อง
อ๋อ
ทั้งๆที่พ่อทำพินัยกรรมให้
ครับ
กับลูกทุกคนด้วยความยุติธรรม
ครับ
ทำให้น้องแค้นใจเป็นอย่างมาก เลยไปฟ้องร้อง
ครับ
ตัวเองเลยจ้างคนร้ายมาฆ่าน้อง
อ๋อ
แบบให้ดูแนบเนียนว่าเป็นการฆ่าชิงทรัพย์
อ๋อ
ในช่วงอายุไล่เลี่ยขนาดนี้เนี่ย
โอ้โห
ที่เป็นนิ่วในกรวยไตต้องถูกตัดไตทิ้ง ก็เพราะกรรมโกงสมบัติของน้องนี่แหละในอดีต
อ๋อ
แล้วต่อมา ที่ตายด้วยโรคมะเร็งก็เพราะจ้างวานฆ่าน้องนั่นเอง
โอ้
เลยทำให้กรรมนั้นบันดาลให้เป็นโรคมะเร็งและต้องตายในที่สุด เป็นกรรมของพ่อ ที่ตายอายุสามสิบห้าปีไม่เกี่ยวกับลูกสามคนนะจ๊ะ
ครับ
ถ้าหากว่าลูกทำบุญทุกๆบุญให้ดีกว่านี้ ทั้งสามท่านนั่นแหละจะได้เลื่อนชั้นขึ้นไป อยู่ในชั้นจตุมหาราชิกา หรือหากลูกปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงธรรมกาย ก็จะส่งบุญให้ได้ดีกว่านี้อีกจ้ะ สามีตายแล้วก็ยังผูกพันกับครอบครัว เลยไปเกิดเป็นภูมิเทวา
โอ้
บุญทุกบุญที่ทำไปให้ทั้งสามท่านได้รับหมด
ครับ
แม้จะอนุโมทนาไม่เป็นก็ตาม ก็ได้ตามส่วนแห่งบุญ
ครับ
มีสภาพดีขึ้นกว่าเดิม หากวันใดอนุโมทนาบุญเป็นหรือเข้าใจบุญ ก็จะได้ดีกว่านี้
ครับ
ก็จะได้เลื่อนชั้นกันไปอีกถึงชั้นจตุมหาราชิกา
ครับ
หรือจะหากจะให้เร็วกว่านั้นลูกต้องปฏิบัติธรรมไม่ได้เข้าถึงธรรมกาย ก็จะได้ส่งบุญได้ดีกว่านี้จ้ะ
ครับ
ส่วนทำบุญหล่อรูปหลวงปู่นั้นมีอานิสงส์มาก มากมากมาก ขนาดไหนวันนี้คงพูดได้ไม่เต็มที่หรอกนะลูกนะ
ครับ
ได้แต่พูดคำว่าเป็นอสงไขยอัปปมาณัง
อืม
ให้ลูกตั้งใจทำให้สุดกำลังกันแล้วกัน นี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษาไว้ไม่ศึกษามัน ไม่ได้ ไม่ว่าจะนับถือศาสนาไหนก็ตาม เรื่องของกฎแห่งกรรมกฎของเหตุของผลนี่ ต้องเรียนรู้ต้องศึกษาเอาไว้ ส่วนจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
แต่ถ้าปิดหูปิดตาตัวเอง ปิดโอกาสตัวเองแล้วเนี่ยน่าเสียดาย และก็จะมีโอกาสพลาด มีเคสสตี้อยู่สองเคสที่ผ่านมาเราคงจำได้ เคสหนึ่งเริ่มต้น ด้วยการดื่มเหล้าและขายเหล้า
ครับ
แต่ตอนปลาย
สร้าง
ตัวได้สั่งสมบุญเพราะตัวเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม
ครับ
ทำทุกบุญที่ลูกสาวแนะนำมา
ครับ
และตอนสุดท้ายก็
ไปสู่
ไป สู่สุคติโลกสวรรค์
ครับ
คือบุญชิงช่วงไว้ซะก่อน
ครับ
ทำให้ใจตอนนั้นใสไม่หมอง ต้นคดปลายตรงแต่อีกเคสหนึ่งเราจำได้ไหม ที่เป็นชาวเยอรมัน
ครับ
จิตใจก็ดีแต่ทำอจินตกรรมคือดื่มเหล้าเบียร์
ครับ
บุหรี่อะไรอย่างนั้น แล้วก็ไปได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องกฎแห่งกรรม พอตอนใกล้จะลาโลกทำไม่เป็น
ครับ
ทำอะไรไม่เป็นและยิ่งตายอย่างกระทันหันด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบาปก็ ช่วงชิง
ครับ
เอาไปอบายก่อนเห็นไหม
ครับ
เพราะนั้นเนี่ย กฎแห่งกรรมเรื่องเหตุเรื่องผลเรื่องบุญเรื่องบาป ต้องศึกษาต้องเรียนรู้ให้ดีทีเดียวให้แจ่มแจ้ง
ครับ
เพื่อมนุษย์ของเราเนี่ยยังไม่รู้กันอีกเยอะ เอาแค่รอบๆวัดนี่ก็ยังไม่ค่อยจะรู้กันเลย
ครับ
มันก็เป็นหน้าที่ของนักบวช ซึ่งไปอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยไปเป็นเนื้อนาบุญเป็นอายุศาสนา เป็นแหล่งแห่งความรู้ก็ต้องสอนเขา
ครับ
สอนใหม่ๆมันก็จะมีคนดื้อมากบ้างน้อยบ้าง
ครับ
ไม่ดื้อก็มี
ครับ
ก็จะมีคนเชื่อบ้างคนไม่เชื่อบ้างคนเฉยๆบ้าง
ครับ
แต่ว่าก็ต้องสอนเขาต้องแนะนำ ไม่งั้นก็ดำเนินชีวิตผิดพลาดเพราะฉะนั้นในมหานรกจึงแออัด
ครับ
ยัดเยียดกันมากมายด้วยผู้ที่ไม่รู้ เรื่องบุญเรื่องบาปแล้วก็พลาดไปทำบาปไปสร้างบุญ
ครับ
มากมายมหาศาลทีเดียว แม้แต่เรื่องของบุหรี่เนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยนะ
ครับ
มันจะมีผลมวลมันก็นิดเดียว
ครับ
มือเราเงินเราปากเรา
ครับ
ปอดเราตัวเรา มันไม่ได้เป็นหนักอะไรของใคร
ครับ
แล้วมันทำไมทำไม
ครับ
ไอ้ตรงนี้แหละ เราก็จะต้องมาศึกษาว่า ใครเป็นผู้ออกกฎแห่งกรรม ที่เขาก็ทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้
ครับ
คือ อกุศลก็สิงจิตเห็นไหม
ครับ
แล้วก็ให้ทำสิ่งนี้ขึ้นมา แล้วก็เอาภพมารองรับเอาวิบากกรรมมารองรับ โดยที่ไม่รู้ว่ามันมีโทษมีภัยก็คิดว่าให้เท่ๆเก๋ๆแล้วก็คลายเครียดหรือให้มันเพลินๆอะไรในสุขติด ติดเข้าถ้าไม่ได้เสพก็หงุดหงิด ใครมาชวนให้เลิกก็หงุดหงิด แต่พอเสพแล้วก็หายหงุดหงิดก็มีแต่หงุดหงิดกับไม่หงุดหงิด
ครับ
ความสุขนั้นไม่ได้มีหรอก มีแต่หงุดหงิดก็ไม่หงุดหงิด
ครับ
เกิดมาเนี่ยเราจะฝากชีวิตไว้กับควันเล็กๆแค่นี้หรือ
ครับ
หรือจะฝากเอาไว้แค่หงุดหงิดกับไม่หงุดหงิดเนี่ยตายอย่างเงี้ย
ครับ
มันคุ้มกันไหม
ไม่คุ้ม
อ่าถ้าไม่คุ้มที่ควรไหม
ไม่ควรครับ
เพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะสูบแต่ควรที่จะ
ทิ้ง
เอาไปเผาซะ เลิกซะ เลิกบุหรี่ไม่ยากหรอกหักดิบไปซะ
ครับ
เลิกไปเลย และโยมเนี่ยตัวดีเนี่ยเอาบุหรี่ไปถวายพระ
ครับ
เราจะไปโทษพระเนี่ยหาควรไหม
ครับ
เพราะเดิมนะท่านจังใจจะไปทำพระนิพพานให้แจ้งที่บวชมาเนี่ย
ครับ
แต่พอไม่แจ้งพระโยมเอาบุหรี่ไปถวาย
ครับ
บุหรี่มั่งมากมั่งไปถวายท่านก็ติดสิ
ครับ
ใหม่ๆท่านก็สูบเพลินๆเล่นๆเอาฉลองศรัทธา
ครับ
นะข้าวศรัทธาที่ฉลองมันก็ทำให้ เอ๊ะชักม่วนเหมือนกันเนี่ย
ครับ
มวนต่อมวนก็ม้วนต่อม้วน
ครับ
พอม้วนแล้วก็ม้วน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 กันก็ติด ตอนหลังแล้วโอ้โห พระสูบโยมสูบก็คุยกันม่วนอีหลีดีเลยเชียด
โอ้ โห
นะควันกลบกันไปหมดเลย
ครับ
ไปหมดทีนี้มันก็ติดนะสิ เนี่ยโยมเนี่ยทำให้ภาพพระเนี่ยไม่สง่างามเท่าที่ควร
ครับ
ควันเนี่ยมันไปบดบังความสง่างามของท่านเอาไว้ ตรงนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยความผิดอยู่ที่โยมไม่ใช่ที่พระ
ครับ
รู้ตัวเปล่า
รู้ครับ
เพราะฉะนั้นต่อไปต้องไปนิมนต์พระให้เลิกซะ
ครับ
รู้ตัวไหม
รู้ตัวครับ
เอาปัจจัยไปถวายแทนบุหรี่
ครับ
ปัจจัยท่านต้องการ
ครับ
แต่บุหรี่ท่านไม่ต้องการหรอก อย่าลืมนะลูกนะ
ครับ
ทำอย่างนี้นะ
ครับ
บุหรี่เอ่ยหมากเอ่ยหมากพลูแล้วพวกนี้ไม่ต้อง
ครับ
หมากแต่เดิมท่านก็ ไม่ได้ชอบอะไรหรอกอ้าวโยมมาเคี้ยวเคี้ยวเพลินๆใหม่ๆมันก็ยันหมาก
ครับ ครับ
เดินหมากดีดมั่ง
ครับ
หนักๆเข้าชักมันดีเหมือนกัน แล้วมันทำให้ซ่อนอารมณ์บางอย่างได้ หงุดหงิดใครเคี้ยวหมากก่อน เคี้ยวกลมๆเคี้ยวหมากแทนเคี้ยวคน เลือดฝาดดีปากแดงอุ้ยเลือดฝาดดี
ครับ
ปากกำลังหงุดหงิด
ครับ
แต่โยมดูว่าใจดี
เออ
เพราะนั้นหมากบุหรี่จะไปถวายนะความผิดอยู่ที่โยมไม่ได้อยู่ที่พระ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยเอาบุหรี่ไปถวายถ้าไปกราบนิมนต์อาราธนาท่านเลิกซะ
ครับ
นะจ๊ะ